ขายฟืนค่ะ ขายฟืนเรียกเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณคุณกี่บาทคะหัวหน้าสั่งมาซื้อ
ฟืนไม้ละถ้าหนึ่งไม้เป็น ไม้ละหนึ่งบาทค่ะ
เร็วเร็ว อุ๊ยน่าน่าจังเลยนะคะแม่ค้าขายฟืนเร็วๆเอามาเท่าไหร่ก็ได้หัวหน้าฉันสั่งเร็วๆฉันรีบงานเนี่ย
นี่ครูผู้เราไม่เคยรู้จักกันนะคะคุณมาด่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่รู้จักกันแล้วด่าไม่ได้เหรอฮะ ทำไมฉันจะด่าเธอไม่ได้เธอมันต่ำกว่าฉัน
ลืมทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ฉันไปละ
เงินค่ะ
จ่ายแล้ว
ค่ะฉันลืมค่ะ ไปลงน้ำต้นไม้ดีกว่า มีน้ำต้นไม้วางอีกหนึ่งวาง
เลย
มาหลา
วันนี้มีงานอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเขามาช้าจัง หัวหน้าทำ หัวบอสทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันจะได้สมัครงานไหมเนี่ย รายงานไปกัน
คุณตามหาใครอยู่เหรอคะ
เอ๊ะ คนสวนแถวนี้เหม็นจังเลยรีบไป
คุณ
เอ๊ะ นี่มันคนขายฟืนที่เจอกันเมื่อเช้านี่นา นี่เธอหาเรื่องฉันนะ
อ้าว คุณหาเรื่องฉันก่อนนะคะ
ฉันจะได้เป็นนะ ฉันจะได้เป็น ผู้จัดการที่นี่ ฉันจะไล่เธอออกแน่ เขา
ถ้าคุณใจ
เตรียมตกงานได้เลย
เดี๋ยวนะคะฉันไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับเธอ
จะไม่ยุ่งได้ยังไงก็เธอน่ะหาเรื่องฉัน ฉันจะไล่เธอออกเตรียมตกงานได้เลย
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
อารมณ์เสีย เฮ้ยอารมณ์เสียวันนี้เดียวแม่ค้าขายพื้นทั้งสองรอบ เมื่อไหร่หัวหน้าจะมาเนี่ย
ในเป็นงานที่ฉันสั่งไว้
เอ๊ะ นี่มัน คนทำสวน แล้ว แล้วก็คนขายฟืน นี่เธอก็ได้ยังไงมานั่งที่หัวหน้าฉัน
ก็ฉันเป็นบอกไงล่ะ
อะไรนะ
อึ้งเลยอึ้งเลยจี้
ขอโทษนะคะ ฉันรู้เท่าไม่ถึงการ ขอโทษจริงๆค่ะ
ออกไปออกไปได้แล้วฉันให้เธอกับงาน
โอ๊ย ไม่น่า ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ
ไม่ฉันให้แค่ครั้งเดียว
โอ๊ย ไม่น่าเลยเรา